สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรากำลังอยู่บริเวณวัดสามประชุมนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะเห็นท้าวเวสสุวรรณสามตนค่ะ ทางด้านนี้นะคะ จะมีให้บูชานะคะ น้ำมันขวดละ ยี่สิบ บาทเองคุณผู้ชม ดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงเนี่ย สี่สิบ บาทนะคะ ไว้บูชา อันนี้อะไร สามร้อยเอ่ย สมหวังเทพประทานพรนะคะ นี่คุณผู้ชม แล้วก็ด้านนี้มีท้าวเวสสุวรรณนะคะ สามตนด้วยกัน ด้านนี้เนี่ยนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณ นี่ก็เป็นเรื่องของเงินทองนะคะ องค์สีทองค่ะคุณผู้ชม มีองค์สีน้ำเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนอาชีพรุ่งโรจน์นะคะ อันนู้นบุญเรื่องของบุญคุณผู้ชมอันนี้นะคะ ท่านเกี่ยวกับเรื่องของบุญ เราต้องถ่ายมุมนี้นะ มีสีน้ำเงิน สีทอง แล้วก็นั้นสี นั่นแหละค่ะ มากันได้นะคะที่วัดสามประชุม ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ ทำการเบิกเนตรไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่